เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ยากคือง่าย
ชาวโลกทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความจริงของชีวิต รู้ไหมสงครามและสันติภาพ เริ่มต้นมาจากจุดเดียวกัน สงครามเริ่มต้นจากใจที่เราร้อน สันติภาพเริ่มต้นจากใจสงบเย็น หากเรานั่งสมาธิพร้อมกัน
กลางดวงตะวันภายในเหมือนกันมีความสุขด้วยกันทุกวัน เราก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ไม่ช้าสิ่งที่เราปรารถนาร่วมกันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างอัศจรรย์เมื่อทุกคนดับไฟภายในใจ ได้เมื่อใดสิ่งที่ยากที่สุด ก็สามารถแก้ไขได้ ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดแค่หยุดใจ
ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดแค่หยุดใจ
ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดแค่หยุดใจ แค่หยุดใจที่ศูนย์กลางกายแค่หยุดใจที่ศูนย์กลางกายแค่หยุดใจที่ศูนย์กลางกาย
โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือ ดีมากเลย สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของลูกสองตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ตัวเธอก็ได้ลงมาเกิดสร้างบารมี ร่วมกับมหาปุชนียาจารย์และหมู่คณะตัวกับเขาเหมือนกัน
สาธุ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาน่ะ เธอได้เกิดเป็นกุลธิดา สาวแสนสวยผู้เฉลียวฉลาด อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง โดยคุณพ่อของเธอในภพชาตินั้นจะรับราชการเป็นนายทหาร อยู่ในเมืองหลวงของแคว้นพระราชา องค์ที่จะออกบวช ซึ่งในช่วงที่เธอลงมาเกิดนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่ มหาสงครามระหว่างแคว้นได้สงบลงไปแล้ว
เอา
ส่วนคุณแม่ของเธอ ในพุทธันดรที่ผ่านมา จะประกอบอาชีพเป็นเหมือนกับแม่ค้าคนกลาง ที่คอยรับซื้อพืชผล ทางการเกษตรมาจากพวกชาวบ้าน แล้วก็นำไปขายต่ออีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของเธอในภพชาตินั้น ก็เป็นคนเดียวกัน กับคุณพ่อคุณแม่ของเธอในภพชาติปัจจุบันนี้
โอ้
และเมื่อตัวเธอในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้นมา จนกลายเป็นเด็กสาวที่น่ารักน่าเอ็นดูแล้ว คุณพ่อคุณแม่เธอก็ชอบที่จะพาตัวเธอ ไปเข้าวัดทำบุญจ้ะ ไปสั่งสมบุญร่วมกับพระเถระ อดีตพระราชาที่ออกบวชในพุทธันดรที่ผ่านมา เมื่อเธอโตขึ้นนะจ๊ะ และหมู่คณะอยู่เป็นประจำ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวเธอในภพชาตินั้น มีความคุ้นเคยกับพระและคุ้นเคยกับวัดเรื่อยมา จวบจนกระทั่ง เมื่อกาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป เมื่อตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เจริญวัยขึ้น แต่เธอในภพชาตินั้นก็ได้ตัดสินใจ ดำเนินรอยตาม แบบอย่างคุณพ่อของเธอ ในการไปสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารหญิง ของกองทัพ ซึ่งภายในกองทัพนั้นจะมีทหารหญิงอยู่ประมาณ 10% ประมาณนั้นนะจ๊ะ ของจำนวนทหารทั้งหมด โดยทหารหญิงเหล่านี้ ก็จะคอยทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานเอกสาร และการติดต่อประสานงานด้านต่างๆเช่นการติดต่อประสานงานระหว่างนายทหารกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือการติดต่อประสานงานระหว่างแคว้น ของพระราชาองค์ที่ออกบวชกับแคว้นพันธมิตร ที่อยู่ใกล้เคียงเป็นต้น ตามทันไหมจ๊ะ หลังจากที่ตัวเธอในภพชาตินั้น ผ่านการคัดเลือกและได้รับการบรรจุให้เป็นทหารของกองทัพแล้ว ตัวเธอก็ได้รับมอบหมายจากส่วนกลางให้มาทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงาน ระหว่างแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชกับแคว้นพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียง และเมื่อตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้มาทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับ เรื่องการประสานงานระหว่างแคว้นแล้ว ในความที่ตัวเธอในภพชาตินั้น เป็นทหารหญิงที่มีความเฉลียวฉลาด และมีความสามารถทางด้านการพูด และการเจรจาเป็นอย่างมาก ไม่ใช่พูดมากนะจ๊ะ การพูดและการเจรจาเป็นอย่างมาก <laughs> โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวเธอในภพชาตินั้น สามารถทำหน้าที่ติดต่อประสานงาน ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แต่เพียงแค่นั้นตัวเธอยังมีความสุขและสนุกกับการทำงาน ที่ตัวเธอได้รับมอบหมายเป็นอย่างมากอีกด้วย และด้วยความที่ตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา มีความสุขกับการทำงานเป็นอย่างมากนี่เอง จึงทำให้ตัวเธอไม่ได้สนใจ เรื่องการหาคู่ครอง เธอจะมาอยู่ครองคู่กับตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียว นี่เนาะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเธอในภพชาตินั้น เห็นว่าตัวเธอไม่ได้สนใจ เรื่องการหาคู่ครองเช่นนั้น แต่ทั้งสองก็เกิดความรู้สึกวิตกกังวล และเป็นห่วงลูกสาวแสนสวย หรือตัวเธอในภพชาตินั้นเป็นอย่างมาก ที่แต่ทั้งสองเกิดความรู้สึกวิตกกังวลเช่นนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเพราะ แม้ว่าท่านทั้งสองจะเข้าวัดและศึกษาธรรมะแล้วก็ตาม แต่ด้วยความที่ท่านทั้งสองยังมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตที่ยังไม่สมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านทั้งสองเกิดความรู้สึกที่กลัวว่า ลูกสาวสุดเลิฟท่านจะไม่มีครอบครัว และไม่มีใครคอยดูแลนั่นเองนะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา เกิดความรู้สึกที่เป็นห่วงและกังวลใจเช่นนั้น ท่านทั้งสองจะได้ร่วมกันเฟ้นหาว่าที่ลูกเขย ที่มีคุณสมบัติอันเพียบพร้อมและเหมาะสมที่จะมาดูแลและอยู่ครองคู่ กับลูกสาวสุดเลิฟของท่าน แล้วในสุด <laughs> คุณพ่อของเธอในภพชาตินั้น ก็นึกถึงใครคนหนึ่ง ที่มี คุณสมบัติครบถ้วนและน่าจะมาเป็น ลูกเขยของท่านขึ้นมาได้ ซึ่งใครคนนั้นก็คือ ลูกชายของเพื่อนท่านเอง ซึ่งเป็นนายทหารหนุ่มรูปหล่อนิสัยดีและก็มีอนาคตไกล ทันทีที่คุณพ่อของเธอได้พบชาตินั้นนึกได้เช่นนี้แล้ว ตัวท่านจึงไม่รอช้า ได้รีบไปติดต่อเจรจากับทางเพื่อนของท่านในทันที ซึ่งทางเพื่อนท่านก็เห็นดีเห็นงามตามที่คุณพ่อของเธอได้พบชาตินั้น มาเจรจาทุกประการ และเมื่อทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงาม ตรงกันเช่นนั้น ทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจึงได้ร่วมกันจับลูกชาย ลูกสาวของพวกเขาคลุมถุงชน ในการบังคับให้ลูกของตัวเองแต่งงานกับลูกของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่เจ้าตัว หรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อและตัวเธอ ในพุทธันดรที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีใจให้แก่กันและกันเลยแม้แต่นิดเดียว แค่กระจึงหนึ่งก็ยังไม่มีเลย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา <laughs> ต้องมาถูกจับคลุมถุงชน และถูกบังคับให้แต่งงานโดยไม่ได้สมัครใจนั้น แต่นี่ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่ตัวเธอ <laughs> ได้เคยไป กระชับวงล้อมนั่นเนาะ ลูกสาวท่านเจ้าเมืองเอาไว้ ในหลายๆพุทธันดรก่อนๆนู่น ตั้งที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนที่ผ่านๆมาได้ช่อง ตามมาส่งผลนั่นเอง โอ้นี่เนาะ ตามทันว่าจ๊ะเนี่ย ส่วนสาเหตุที่ทำให้คู่บ่าวสาว บางคู่นะจ๊ะ ไม่เกี่ยวกับคู่เมื่อกี้นะ ต้องมาถูกจับคลุมถุงชนอันนี้แถมนะ หรือถูกบังคับให้แต่งงานโดยไม่ได้สมัครใจนั้น ทั้งนี้ก็เกิดจากวิบากกรรมที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป อยากฟังไหมจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนก็เคยรับจ้างขยายพันธุ์สัตว์ ในการบังคับให้สัตว์ <laughs> มาผสมพันธุ์กัน หรือบางคนก็ชอบทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพ่อสื่อแม่ชัก ที่คอยชักนำให้ผู้ใหญ่ของทางฝ่ายชายและฝ่ายหญิง นำลูกของตัวเองมาแต่งงานกัน โดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของลูกๆของพวกเขาเลยว่า ทั้งคู่จะมีความรักใคร่หรือชอบพอกันหรือไม่ ส่วนบางคนก็เคยแอบไปบังคับ กระชับ พื้นที่ หญิงสาวที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ได้ไถ่ถามถึงความสมัครใจของฝ่ายหญิงเลย ดังเช่นตัวเธอหรือนายทหารราชองครักษ์หนุ่มรูปหล่อในหลายๆพุทธันดรก่อนๆนู้น เป็นต้น ตามทันไหมจ๊ะ ภายหลังจากที่นายทหารหนุ่มรูปหล่อและตัวเธอ ในพุทธันดรที่ผ่านมาถูกบังคับให้แต่งงาน และใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้ว ในความที่ทั้งสองก็ไม่ได้มีใจให้แก่กันและกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ทั้งสองได้สร้างข้อตกลงร่วมกัน ว่า เราทั้งสอง จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันฉันมิตร โดยจะไม่มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาทั่วๆไป และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันฉันมิตรอย่างนี้แบบนี้มาโดยตลอด ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ หรือนายทหารหนุ่มรูปหล่อกับตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันฉันมิตร โดยไม่มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแบบทั่วๆไป ตั้งแต่แต่งงานจนกระทั่งทั้งคู่หมดอายุไข ซึ่งจะแตกต่างจากหลายๆคู่ ที่แม้แรกๆจะไม่ได้รักกันและถูกคลุมถุงชนให้แต่งงานร่วมกัน แต่พออยู่ไปอยู่ไปพวกเขาก็เริ่มรักกันและอยู่กินฉันพี่น้องนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะในภพชาติที่ผ่านๆมา ในช่วงใกล้ๆนี้ ทั้งสองไม่เคยเกิดเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเลย ก็ป้อนกับ <laughs> ด้วยผลแห่งบุญที่ทั้งสอง ได้เคยตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ รักษาศีลแปดมาในอดีตชาติ ได้ช่องตามมาส่งผล ร่วมกับ นี่มาหลายอย่างนะจ๊ะ เหตุในภพชาติดังกล่าว หรือในพุทธันดรที่ผ่านมา ที่ทั้งสองมีใจที่จดจ่อและมุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน อย่างเดียว ตามทันไหมจ๊ะ แต่เหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้เอง จึงทำให้ทั้งสองไม่ได้คิดสนใจ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแบบทั่วๆไปเลยนั่นเอง จนกระทั่งในเวลาต่อมา ตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา ก็ได้ถูกคัดเลือกจากส่วนกลางให้เข้าไปทำหน้าที่ อยู่ในหน่วยมหาดเล็กชุดพิเศษ มหาดเล็กชุดพิเศษหน่วยนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเคยสนองงานรับใช้พระเถระมาตั้งแต่ในสมัยที่ พระเถระยังทรงครองราชย์เป็นพระราชาอยู่ แต่พอพระราชาได้เสด็จออกผนวชแล้ว มหาดเล็ก ชุดพิเศษหน่วยนี้ บางส่วนนะจ๊ะ ก็ได้ตัดสินใจออกบวชตามพระราชาไปด้วย ส่วนมหาดเล็กชุดพิเศษที่เหลือ ที่ไม่สามารถออกบวชตามพระราชาได้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่สามารถออกบวชตามพระราชาได้ก็ตาม เพราะเหตุปัจจัยต่างๆนะจ๊ะ เช่นยังติดพันอยู่กับภารกิจหน้าที่การงานหรือภาระทางครอบครัวบ้าง หรืออาจจะยังไม่พร้อมที่จะออกบวชบ้างเป็นต้น แต่พวกเขาก็ยังคอยมารับบุญช่วยงานพระเถระ อดีตพระราชาที่ออกบวชในพุทธันดรที่ผ่านมา ในการทำหน้าที่ติดตามประสานงานด้าน การเผยแผ่ธรรมะไปยังแคว้นต่างๆให้กับพระเถระ ที่ออกบวชตามก็ ทำแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้ออกบวชตามก็ประสานงานด้านการเผยแผ่ธรรมะ มีนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เมื่อตัวเธอในภพชาตินั้น ได้ย้ายสังกัดมาประจำการเป็นทหารอยู่ในหน่วยนี้แล้ว ตัวเธอก็ได้ตั้งใจทุ่มเททำหน้าที่ติดต่อประสานงาน ด้านการเผยแผ่ธรรมะไปยังแคว้นต่างๆให้กับพระเถระอย่างสุดกำลังความสามารถ อีกทั้งตัวเธอยังได้หมั่นศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม มาเสริมการทำงานของตัวเธอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย โดยในช่วงแรกๆที่ตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้รับข้อมูลความคืบหน้า เกี่ยวกับงานด้านการเผยแผ่ธรรมะในต่างแคว้นมาแล้ว ตัวเธอในภพชาตินั้นก็จะคอยเขียนรายงาน ส่งให้กับทางหัวหน้ามหาดเล็กชุดพิเศษ เพื่อไปถวายรายงานให้พระเถระได้ทราบเป็นระยะระยะ ทันทีที่พระเถระ อดีตพระราชาองค์ที่ออกบวชในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้อ่านรายงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน ด้านการเผยแผ่ธรรมะที่มาจากตัวเธอ ในภพชาตินั้นแล้ว พระเถระก็รู้ได้ในทันทีว่า ตัวเธอในภพชาตินั้น เป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีความสามารถ ทางด้านการติดต่อประสานงานเป็นอย่างมาก เมื่อพระเถระอดีตพระราชาที่ออกบวชในพุทธันดรที่ผ่านมา ทราบถึงศักยภาพและความสามารถของตัวเธอ ในพุทธันดรที่ผ่านมาแล้ว ในเวลาต่อมาพระเถระจึงได้เมตตาให้ตัวเธอ ถวายรายงานต่อตัวท่านโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านทางหัวหน้ามหาดเล็กชุดพิเศษเหมือนอย่างแต่ก่อน ส่วนตัวเธอนั้นพร้อมเสมอและพร้อมที่จะ ยินดีรับใช้ ส่วนว่าหลังจากที่ตัวเธอได้พบชาตินั้นได้มีโอกาสไปรายงานแด่พระเถระโดยตรงแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร ตัวเธอจะมีความปลื้มปิติกับการทำงานตรงนี้ มากน้อยขนาดไหนนั้น เราก็คงจะต้องอดใจรอมาติดตามรับฟังกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ